นี่อันนี้รถเข้าใหม่หมดเลยอ่ะเนี่ย
ฮะ เข้าใหม่หมดเลยพวกนี้วันนี้เข้ามาเนี่ยเพียบเลย
นะ แล้วมันออกรถไงบ้างเนี่ย
พวกนี้ถ้าเป็น XMAX ตอนนี้นะเราจัดโปรโมชั่นนะสำหรับสิ้นเดือนเมษายนถึงพฤษภาเนี่ยออกรถ0 บาทหมดเลย และผ่อนเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ตกประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ผ่อนใกล้เคียงกับรถรุ่นเล็กๆเหมือนกันนะ
ใช่ อย่างอันเนี้ยปี2021เนี่ยไมล์13,000 ราคาเงินสดตอนนี้เหลือเพียง 147,000 แล้ว
ปี21
ใช่ ราคาลดลงแต่คุณภาพไม่ลดลงนะ
140,000 เป็นโปรโมชั่นของคันนี้หรือเปล่า
คันนี้ด้วยแล้วก็คันอื่นเดี๋ยวเราจะทำโปรโมชั่นออกมาเพิ่มเติม
แล้วฐานเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยอยากจะได้เงี้ยต้องเงินเดือนเท่าไหร่
อยากได้แบบนี้ใช่ไหมขอเงินเดือน 12,000 ไม่มีภาระนะ เงินเดือน 15,000 หักภาระแล้วเหลือเพียวๆ 12,000 เนี่ยออกรถคันนี้ได้เลยนะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะ ใช้เงินตอนจองเฉยๆ 3,000 บาทนะ เวลาผ่านแล้วเนี่ยก็โอนคืนทันที 3,000 บาท
ได้ของแต่งเบิกใหม่อย่างนี้
แบบนี้เลยชุดสีเนี่ยเบิกใหม่ทางร้านเรานะอันนี้ทาวาเอสนะล้อแดงแล้วก็ได้ท่ออาคาโช้คหลังครบชุดแบบนี้ตามสเต็ปวัยรุ่นเป็นคอเนียมแท้นะชุดสีนี่สวยๆเลย
ครับ โอ้ ถ้าอยากเปลี่ยนเบาะได้ปะเนี่ย
ได้เปลี่ยนได้หมด
อยากได้แบบบางกว่านี้ซิ่งๆหน่อยทรงเชง
ได้บอกปาดกระดานตอนเดียวก็ได้ได้หมดเลยนะตอนนี้เราใจดีแล้วนะ
เนี่ย
อ่ะ
มีคันต่อไป
นี่ให้จอดเปรียบเทียบกับ SP แท้เลย
สองคันนี้SP แท้
รถ rare item หายากมากนะแต่วันนี้ในร้านเราตอนนี้มีทั้งหมด
โอ้
SP แท้มีทั้งหมด3คัน2คันนี้เข้ามาใหม่
ก็หากันให้ฟัก
คันนี้เนี่ย SP เทียบแท้ดีกว่าจะบอกว่าปลอมก็ไม่ใช่นะแต่ว่าใช่นะออกรถ0
อ๋อ แต่งเหมือนเฉย
บาทเหมือนกันผ่อนเดือน 4,000 ปลายๆเหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ปี 2021 เหมือนกันราคาเงินสด 153,000 ราคาอาจขยับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าต้นทุนมาไม่เท่ากันแต่เงินสดเราลดได้อีกนะยางอันนี้เห็นไหมได้ยางใหม่คันเมื่อกี้ไม่มียางเห็นปะมันก็อาจจะลดทอนกันไปท่อเธอเบิกใหม่หมด
ก็ คันนี้จ่ายเงินสดแพงขึ้นมาหน่อยแต่ได้ยางใหม่
ใช่ได้ยางใหม่ก็ถ้าออกรถจากไฟแนนซ์ก็ออกรถ0 บาทเหมือนกัน
ฐานเงินเดือนเท่ากันหมดไหมเนี่ย
เท่ากัน 12,000 อ่ะมาดู SP หน่อย
โอ้มาดู SP ดีกว่าน่าสนใจ
SP แท้เห็นไหมดูยังไง ดูยังไงดูรู้ป่ะ
มันพิเศษยังไงวะพี่
นี่ไงโลโก้มันมาดูหน่อยนี้
อ๋อ เออว่ะคันนี้มันไม่มีนะคันนี้มันเป็นแบนนะรูดดูได้
แค่นั้นแหละ แล้ว SP แท้ต้องมีอะไรต้องมีอะไรต้องมีอะไร
มันมีอะไรวะพี่
ต้องมีอะไร
อ๋อโลโก้สีแดงนี่ใช่ป่ะ
โอ้ยโช้ค
อ๋อโยก
โช้คหลัง
<laughs>
โช้คหลังมันแบบ SP มันโช้คแท้จากโรงงานโอลินแท้เนี่ย
นี่ ว้าว
เดี๋ยวเอารถ0 บาท
แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เป็นโช้คโอเลี้ยงไป
เอาเลี้ยงไปแล้วก็โลโก้นี่ไม่สามารถเบิกได้เป็นโลโก้สีแดงสวยๆแบบนี้แล้วหน้าจอไมค์จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดีกว่าหน้าปัดมันจะไม่เหมือนกันเลย
คือออกตัว SP นี่ได้แท้ทั้งคันโหโคตรคุ้มนะ
และรถที่ร้านเราเนี่ยรถเครื่องเดิมนะครับรถทำเครื่องแกะเครื่องไม่ต้องเสนอมาเราไม่รับซื้อไล่กำลังอัดลูกกำลังอัดลูกอินโดลูกหัวนูนอะไรอย่างนี้เราหยุดเลยไม่ซื้อเด็ดขาดนะครับขอรถเครื่องข้างเดิมเท่านั้น
อ๋อ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
มาดูคันนี้หาโคตรยาก
ทำไมอะพี่
ปี 2022 ปีนี้2000อะไร
25
เท่ากับ3ปีแล้วรถนี้ปี 22แต่ดูไมล์นะไมล์พันกว่าโลพันกว่าโลพันกว่าโล
อ๋อ คันนี้ไม่หมื่นกว่านะ
ไมล์ 16,000เนี่ยเราเลยขายถูกกว่าคันนี้ 159,000 คันนี้ขยับขึ้นมา 11,000 167,000 ขยับขึ้นมาประมาณ 8,000 บาท
โอ้เพิ่ม
แต่ได้รถแบบเหมือนสภาพออกใหม่เครื่องข้างเดิมชุดสีเดิมทุกจุดนะครับยางยังเดิมจากศูนย์เลยมันหายากถ้าใครสนใจเนี่ย
คุ้มมากนะ
XMAX Forza บอกเลยตอนนี้โคตรเยอะร้านเรานะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมติดกับศาลากลางจังหวัดปทุมนะครับช่องทางติดต่อเราขึ้นให้ตรงนี้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ฝากไว้ด้วยร้านเราเปิดทุกวันไหม
ทุกวันครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มครับ
ประมาณนี้นะครับก็เซลล์มีพร้อมตอบนะครับทักเข้ามาคุยกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการปรึกษาวันนี้มาชาตุไว้กับตัวลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ